สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ วันนี้พามาหาของป่าค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้ที่น้ำฝนพามาหาของป่าก็คือแทนแทร่นี่เลยนะคะ มันก็จะเป็นลูกสีแดงๆนะคะ ภาษาลาหูเขาจะเรียกว่าจะบอสือนะคะเนาะ ไม่รู้ว่าใครพอจะรู้จักบ้างหรือเปล่านะคะ ต้นของมันค่ะ นี่เลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็บานแล้วนะคะ ลูกต้นมันเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ อันที่ลูกที่มันยังไม่บานมันก็จะเป็นแบบนี้ มาไปเลย ไม่รู้ว่ามีผึ้งอะไรมันอยู่บนต้นไม้ตรงนู้นอ่ะ ดูข้างบน วันนี้มากันสี่คนค่ะ ก็เลยอันนี้หน่อยนะคะเนาะ หาได้เร็วหน่อยค่ะ อ๋อ นี่ไง ไอ้ลูกอันนี้ใช่ไหมที่เขาเอาไปกินอ่ะ ใช่หรือเปล่า ใช่แล้ว เนี่ยใช่ไหม
อ๋อ ใช่ ใช่
ที่มันหอมๆน่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราเพิ่งนึกออก ที่น้ำฝนว่าทำไมที่เขาขายในตลาดที่มันมีกลิ่นหอมมาหอมๆมา มันเป็นอันนี้นี่เองอ่ะ เนี่ย มากินได้นะคะ เดี๋ยวก่อน ทำไมมันแข็งอย่างนี้เนี่ย แค่แข็งอ่ะ ใช่แล้ว เดี๋ยวตัดก่อน แสดงว่า อ๋อ อันนี้มันยังไม่แก่ เนี่ย โอ้ จำได้แล้วว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ เราต้องมาอีกช่วงหนึ่ง ถ้ามาอีกช่วงหนึ่งเนี่ย มันจะสุกนะคะ นี่ไง อ๋อ หลังจากที่มันบานเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นต้นอันนี้ เนี่ย สวยเลยอ่ะ มันเป็นพวงๆแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะ ถึงมันจะได้อย่างเนี้ย มันจะเก็บ ฮะ เป็นแม่กุยล่ะ เป็นพืชอ่ะ อีกอันหนึ่งข้างบนอ่ะ มันจะเก็บได้หรือเปล่าเนี่ย วันนี้ก็สวยเหมือนกัน เนี่ย เก็บไปแบบนี้ เดี๋ยวไปดูผึ้งข้างบนจ้าว่ามันจะได้หรือเปล่าเนี่ย เริ่มบานแล้วค่ะ นี่ก็คือจะเป็นดอกของมันนะคะ ดอกมันเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวค่ะ นี่มันบานหมดแล้ว โอ้โห น้ำฝนมาช้าไปนิดนึงนะคะข้างบน แต่รอบที่แล้วที่เรามาเนี่ยมันก็จะเจอแต่ลูกน้อยๆนะคะ เห็นไหม มันก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะเนาะ สวยๆเลยค่ะ นี่คือต้นของมันเนี่ย เป็นแบบนี้นะคะเนาะ ต้นสีแดงค่ะ เริ่มบานหมดแล้วบางส่วนเนาะ เหลือแค่น้อยนิดเดียวนะคะเนาะ ใบมันก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ เนี่ยก็ช่วยกันกระจายหากันนะคะเนาะ ป่าที่นี่ดูสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เขียวธรรมชาติมากค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเนาะ มันก็จะมีต้นกล้วย กล้วยป่านะคะเนาะ แต่ไม่มีอันนี้เลยอะ หัวมันเลย มีแต่ต้นอย่างเดียว อันนี้ก็คือจะเป็นลูกแดงๆนะคะ นี่ที่เราเก็บได้วันนี้เนี่ย เอาไปทำได้แล้วนะคะ หนึ่งมื้อค่ะ เอาไปตำน้ำพริกก็ได้ เอาไปแกงก็ได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกที่มันบานอะสวยสวยสีขาวหมดเลย ถ้ามาอันนี้กว่านี้เนี่ย เราจะเจอแบบสวยแบบเยอะเลยค่ะ โอ้โห ดูสิ นี่นี่นี่ อันนี้อีกอันนึง อีกลูกหนึ่งนะคะเนาะ มันต้องเรียกว่าลูกหรือว่าเป็นดอก หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เรียกไม่ถูก ว้าว โอ้โห ดูสิ ได้ใหญ่ค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก นี่เลย ว้าว สวยสวย ไม่รู้ว่าใครเคยกินกันบ้างหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ว้าว ลูกใหญ่ใหญ่ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่มาก นี่ แล้วก็เป็นดอกมัน นี่ เก็บไปเลยค่ะ โอเค อันนี้ของมันนะคะ ลูกของมัน เพราะว่าไอ้ดอกนี่คือเราไม่เอาไปนะคะ กินไม่ได้แล้ว กินได้อยู่ แต่ว่าดอกนี้มันบานหมดแล้วค่ะ มันก็จะมีกลิ่นหอมอยู่ในตัวของมันนะคะเนาะ เขาก็เรียกว่าผักป่าหรือว่าเรียกอะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูก อุ้ย นี่คือสวย ว้าว เนี่ย อันนี้ยังไม่บานนะคะ พอดีเลย นู่นนี่ยังไม่บาน แดงจัดเลยค่ะ ถ้าเรามาเร็วกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่ยังไม่บานค่ะทุกคน โอ้โห ดูสิ ดอกไม้แบบสวยมากนะคะ มันบานหมดแล้วค่ะ ขาวขาว นี่เกียวก็คือแบบหอมอยู่นะคะ วันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วค่ะ ก็ได้หัวปลีด้วยนะคะ นี่เลยลูกแดงๆที่เรามาเก็บก็ได้เยอะแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูอร่อยๆกินกันนะคะ ติดตาม EP ต่อไปค่ะว่าจะทำเมนูอะไรกินนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย